สวัสดีครับ ผม FLUKE กล้วยกล้วยสารพัดเครื่องมือช่างที่สาวก FLUKE ต้องมี กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมในคลิปนี้นะครับ <laughs> ในมือผมนะครับ FLUKE 925 นะครับ FLUKE 925 คือเครื่องวัดความเร็วลมนะครับ มีด้วยกันอยู่ 2 ฟีเจอร์ด้วยกันก็คือวัดความเร็วลม แล้วก็วัดอุณหภูมินะครับ ในส่วนของความเร็วลมเนี่ยเราสามารถวัดได้ 2 หน่วยหลักๆ ก็คือหน่วยเมตรต่อวินาที แล้วก็หน่วยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวัดในหน่วยเมตรต่อวินาทีเนี่ยเราสามารถวัดความเร็วลมได้ที่ 0.4 ถึง 25 เมตรต่อวินาที แต่ถ้าเกิดว่าเราวัดในหน่วยของ CMS หรือว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยเราสามารถวัดได้ที่ 0.01 ถึง 99.99 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ในส่วนฟีเจอร์ที่ 2 ที่เราสามารถวัดได้ก็คืออุณหภูมินะครับ อุณหภูมิเนี่ยเราสามารถวัดอุณหภูมิของลมได้ที่ 0 ถึง 50 องศาซีนะครับสำหรับวิธีการใช้งานหรือตัวอย่างการใช้งานเดี๋ยวผมพาไปดูกันครับผมไป เรามาดูห้องนี้ครับผมนี่เห็นไหมฮะนี่ตอนนี้ไม่ค่อยมีลม <laughs> นะตอนนี้อ่านได้ที่ 0.52 นี่รถไฟผ่านพอดีน่าจะมีลม นะครับนี่ footage นี้น่าจะเกิดน่าจะมี นี่นะครับโอเคนะครับ เราเปิดเครื่องเสร็จปั๊บเราก็เอาตัวนี้ไปจ่อใกล้ๆนะครับเราก็ได้เห็นว่าตัวเลขมัน display มันขึ้นตอนนี้อยู่ที่ 2.1 2.2 2.3 นะ แสดงว่ามีความเร็วประมาณ 2 กว่าๆ 2.2 2.3 ประมาณนี้ อุณหภูมิอยู่ 23 24 องศาซีนะ โอเค ประมาณนี้เองนะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย และทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวเครื่อง FLUKE 925 นะครับ ทั้งหมดฟีเจอร์ต่างๆ หรือว่าสนใจก็สามารถทักคอมเมนต์ในใต้คลิปเราได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วย เพื่อรับการแจ้งเตือนจากเรานะครับ Measuretronix นะครับ FLUKE Thailand นะครับ วันนี้ขอฝากไปที่ลมเย็นๆ วันนี้ บ๊ายบาย